ดีครับวันนี้นะครับมาเปิดนะครับกระสอบนะครับ กางเกง ขาสั้นคาโก้ นะครับ ป้ายม้าบิน ดูสิ หลังจากรอคอยมาแสนนานสั่งไปหลายวัน ตันตันตัน
Oversize
โห เขาเรียกอะไรนะ
Oversize
oversize
ใหญ่
เอาละครับ
อุ้ยแรงเลยว่ะ
เฮ้ยมีแบรนด์มาเอ้ย
แรงเลย
Wrangler มีลั่นแล้วจ้านะจ้านะจ้า
ใส่ไซส์ใหญ่ๆมาร้านนี้ได้
เดี๋ยวดู Wrangler เลยสิ อ้าว Wrangler ครับไปไหน Wrangler ไหมดูสิ ไปไหน Wrangler เป้า ใช่ไหมใช่ไหม
ไซส์ 50เอว50สวย
ขยาย
ไปถามเขา
คะไซส์ใช่ไหม
มันบอก oversize แต่ว่ามันก็โอเค
งานนี้ ผ้าสวยนะ
40 ไซส์40
ผ้าก็โอเคนะสีโอเคนะ
ใหม่
ผ้าใหม่นะ
ผ้าใหม่ค่ะใหม่
ผ้าใหม่
มันเป็น
สีโอเค
ผ้าใหม่อยู่ผ้าใหม่นะเนี่ย โอเคอยู่ไซส์ได้ไซส์อย่างเงี้ยผู้ชาย นี่แหละ50
สีอย่างเงี้ยนะกำลังต้องการเลยเนาะเนี่ยสีคนไทย
นี่ Dickies
ไหน Dickies เหรอ อ้าว Dickies ครับ Dickies มาแล้ว อ้าวงาน Dickies นะฮะ Dickies นะครับ Dickies นะครับทุกคนนี่ฮะ
ใหม่กิ๊บ
ภาพสวย
ผ้าโอเคนะ
สวย เฮ้ย Dickies ด้วย
โอเคนะ ไปหาก่อน
ผ้าเขาค่อนข้างโอเคนะสะอาดนะ
โอเคนะไซส์โอเคไซส์ผู้ชายอะ ผู้ชายแบบ ส่วนมากผู้ชายใส่แบบเนี้ยตัวใหญ่
เป่าข้างอยู่
อ๋อก็มันเป็นคาโก้ ก็มีกระเป๋า6ใบ
อันนี้ก็จะเป็นผมลองเอามาทดสอบกันนะฮะ ทดสอบขายนะฮะ ลองดู ของอะไรมันลองกันได้นะ ลองกันได้ เอ้าเกงสวยเนี่ยดูดิ เกงสวยมาก เกงสวยนะ
ทำดีไม่ใช่กางเกงที่เอา
โอ้ใช่ใช่กางเกงไม่กระโหลกกะลานะกางเกงงานของงานแบรนด์ด้วย
ตัดขากางเกงแล้วมาทำกระเป๋า
โอ้ เนี่ยดูดิ นะครับนี่
ดี
มือกล้องก็สายไปสายมา จับตรงนี้ดีกว่า
ด็อกเกอร์อันนี้ Dockers Dockers เปื้อนหน่อยครับ Dockers
Dockers มีไหม
อันนี้ Dockers
Dockers ครับผม Dockers มาแล้ว แต่ยังไงก็ไม่เป็นไรก็มีติดมาบ้างนะฮะแบรนด์นะ ยังไง Dickies Dockers ต้องมา
ไซส์ใหญ่ Wrangler ก็มี ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
Wrangler
แต่เขาเย็บสวยนะ
โอ้ยได้ Wrangler มาตัวนั้นก็สวยสุดติ่งแล้ว โอ้ตัวนั้นนะ
แต่มันจะไซส์ใหญ่เอว40แบบผู้ชายส่วนมากแบบอวบๆเย็บดีนะเนี่ย
เอางานของเขางานดีนี่
แบบ oversize อะ
เฮ้ยงานใหม่อ่ะ เก่งใหม่
เกงดีเนี่ย
โอ้
ไม่ได้โกโลกลาหรอก
ใช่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 
ได้
อันนี้จะเป็นงานเบอร์2นะเบอร์2นะ โอเคอยู่นะ สวย เบอร์2โอ้ งานโอเคอยู่นะ ดูแล้วโดยรวมแล้วเนี่ยยัง น่าจะผ่านนะ น่าจะผ่าน
ใครอยากได้ไซส์ใหญ่ๆนี่
แต่ว่ามันไซส์ใหญ่นะครับทุกคน ไซส์ใหญ่เลยเพราะว่าผมจัดไซส์ใหญ่มาเลยแบบ เอาไซส์เล็กมากลัวขายหมดไวเลย <laughs> เอาไซส์ใหญ่มา <laughs> โอ้
เอวเท่าไหร่
เอาไซส์เล็กมาไซส์น้อยมาเดี๋ยวมันหมดไวเนาะเรา คนตัวใหญ่เขาต้องการนะ
เอว50กว่าก็มี50 60ก็มีนะเนี่ยสำหรับผู้ชาย
โอ้ อันนี้งานอะไรไม่รู้เนี่ยความรู้ไม่ถึงยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมบ้างนะครับ
อันนี้ Wrangler
มันยี่ห้ออะไร ไม่รู้จริงเลย งานแบรนด์หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไป search ดูแล้วหน่อย เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใน กลุ่มซะแล้ว
อืม
บางอย่างเราก็ไม่รู้นี่ Wrangler ไหมเนี่ย
เอว40
โอ้ยนี่อะไร Wrangler นี่ คุณ Wrangler นะ ใช่ไหม เนี่ยดูใหม่ดิ
อืม
Wrangler อ่ะเอ้า
อันนี้เป็นเอว50อันนั้นเอว40โอ้มี สงสัยจะเอว 40
เฮ้ย Wrangler มาหลายตัวแล้ววะ
นี่ oversize เลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย เอ้ายี่ห้ออะไรเพื่อนๆเอานะครับ นี่อะไรไซส์50มั้งเนี่ย
อื สวยอยู่นะ ได้แต่แล้วสำหรับคนตัวใหญ่
สวยดิ เนี่ยยี่ห้ออะไรอ่ะ
แต่งเลอร์เนี่ย
เหรอ โอ้ Wrangler ตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่นตาโอ้ย Wrangler มาหลายตัวเนี่ยโอเคนะ เอาละได้แจ้งเกิดกันแล้ววะ อย่างเงี้ยนะ
อันนี้โซน่าอันนี้น่าจะเอว36อันนี้เอวเล็กนะ
เนี่ยมันก็จะมีเล็กมีใหญ่ปะปนกันมานะครับทุกคน
โอเคนะ
ดวงดีได้ดวงร้ายเสียไปนะจ๊ะนะจ๊ะยังไม่หมดลูกยังไม่หมดลูก
นี่สวยนะเนี่ย อันนี้โซน่า เอวดี
งานเปิดลูกกระสอบนะครับวันนี้นะฮะ มันไม่ใช่ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียไม่ใช่นะครับไม่ใช่รถมือสอง อันนี้เป็นผ้ากระสอบเขาเรียกว่าดวงดีได้ดวงร้ายก็เจ๊งไป นะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้ผมก็ถือว่า
อันนี้แรงเลย
เอา Wrangler มาอีกแล้วอุ้ยเนี่ยนะให้มันได้อย่างเงี้ยทุกคนนะผมบอกตรง เนี่ยมีกำลังใจไปต่อครับ มีกำลังใจไปต่อเลย
นี่อะไรแถมขาดด้วยเหรอ
เนี่ยไซส์เนี่ยกำลังดีเนี่ย เนี่ย โอ้โหตัวนี้นี่มันอกเท่าไหร่แล้วเนี่ย
50 กว่า
50 กว่า
เอว
หรือ54สมั้งเนี่ย
โอ้56 60แล้วมั้ง
โอ้แม่เจ้า
ใหญ่
เดี๋ยวต้องตามหา เนื้อคู่แล้วกันนะ มีเข็มขัดแถมมาให้ด้วย ใช่ไหม เขาแถมมาให้หรือว่ายังไงเข็มขัด
แถม
เนาะ
ยังไงวะอ่ะ น่าดีนะ
บอกยี่ห้อมาด้วยนะฉันมองไม่เห็น ตาลาย ยี่ห้ออะไร อะไร
ก็โอเคนะเอาไป
แต่นี้จะเป็นยางยืด อะไรโอ้มันตำหนิมันก็ต้องมีตำหนิบ้างนะ มีบ้างขาดบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสเฮ้ยงานดีเนี่ย ไอตัวขาดเนี่ยแหม่ ลั่นเลยแหละเนี่ยดูดิทุกคน นี่นะครับตัวที่เสียหายเนี่ยดูสีเนี่ย ดูสีเขาเนี่ยโอ้โห บอกตรง สุดจัดอะ ออกก่อนไม่เป็นไร ธรรมดา
ซ่อมได้
ถ้ามือสองมา เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
เอว60 70มีหมดแล้วเนี่ย
เราต้องทำใจ
เนี่ยบิ๊กเนี่ยเอว60
เอากลางให้หน่อยได้กลางโอ้โหแม่เจ้า
king size เลย king size
โอ้โห ใหญ่มาก
ไปหาเกงใส่มา
อลังการ
<laughs> เชิญสิไซส์ใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โหใหญ่จัด
โอ้มีสิ โอ้
โอ้ ใหญ่จริง เดี๋ยวเจอกันตลาดนัดนะอาทิตย์นี้
นี่ดู
โอ้โห นี่มันไซส์60แล้ว
66โอ้
ฮะ
เอ้าคนอ้วนขนาดนี้มีหรือ
มันจะมีคนใหญ่ขนาดนี้ไหมวะเนี่ย สามคนเลยนะวิ่งเข้าไปได้เนี่ย โอ้1 2 3 4 5 คืบ 5 คืบกว่า
เลิก
อ้าว Wrangler มาอีกแล้วครับทุกคนนี่ Wrangler นะฮะ Wrangler นะ อันนี้ที่ว่าไซส์ใหญ่ๆเนี่ยพวกผมสั่งกันเองนะผมไม่ได้ไป จับดวงมาหรืออะไรนะคือต้องการไซส์นี้มาเลย ต้องการจัดหนักเลยเห็นเพราะว่ามีแต่คนตัวใหญ่ๆเดินอุยอายอุยอายเข้าร้านถามหาแต่ไซส์ใหญ่ๆไม่มีไซส์เดินออกหมด มีแต่คนตัวน้อยๆได้ไปก็เลยจัดมาเลยงวดนี้ จัดเลย ไม่ได้ดังใจหวัง นี่งานอะไรวะเนี่ย อันนี้ลูกสาวนี่ลูกสาวเนี่ยลูกสาวแล้วเนี่ยวุ่นวายกับพ่อจังเนี่ยลูกสาวพ่อเนี่ย
เอว54อันนั้นน่าจะ
ลูกสาวพ่อเนี่ยโอ้ยลูกสาวพ่อเนี่ยเนี่ยน้องไฝเนี่ยน้องไฝเนี่ย
นี่เอว54
นี่อะไร งานแบรนด์อะไร ต้องศึกษาอีกนานนะเนี่ยต้องศึกษาอีกเยอะในเรื่อง งานแบรนด์ยี่ห้อเนี่ย กางเกงอะนะ สำหรับมือใหม่นะผมมือใหม่นะครับไม่ใช่ว่ามืออาชีพนะนี่ วันนี้ก็มาลงโพสต์ คลิป YouTube นะฮะ เป็นแนวทางนะ อ้าว Wrangler ครับอู้ Wrangler เนี่ยดูดิอ้าว มีลั่นครับลั่นเยอะแล้วด้วยบอกตรงนะ บอกตรงเลย Wrangler ครับ ส่วนใครจะไปขายราคายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ต้องไปศึกษาอีกนะ
อันนี้บิ๊กบิ๊กแค่เลย
โอ้โหงานดีนะงานสวย
โอ้
งานสวยงานสวย
ไอแบบเอว 50กว่า60เนี่ยมาเลยมาเลย
จกรวมมีแบงค์ดอลลาร์มั้งบอก
ลงมา
แม่เดินเครื่องเร็วหน่อย เครื่องเร็วหน่อยสวยๆเลย
นี่มือหนึ่ง
สวยเลย นี่อะไรวะ โซโลมา โอ้ยเกงสวยอะถูกใจ
น่าจะเป็นใหม่ น่าจะ
อ้าวมือหนึ่งครับมีงานป้ายนะ นี่งานป้ายนะอ้าวมือหนึ่งนะ มือหนึ่งมาแล้ว เก่งสวยๆเลย
ผ้ามันโอเคนะผ้าใหม่อยู่นะนี่ก็ใหม่
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เอว44นะ โอ้มันไม่มีขา
มือยูทูบเบอร์ยังไม่รู้ยี่ห้อเลยดูดิ
แปดอยู่ เอว40ขึ้น เนี่ยผ้าโอเคนะ แต่มันใหญ่
โอ้ยเนี่ยลายทหารเนี่ยสวยเนี่ยเรียกว่ามันไม่ใช่ลายทหารเนี่ยหืมสวยจังนี่เป่าข้างอ่ะดูดิสุดยอดนี่ดูนะทุกคน
44
นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เป่า เฮ้ยนี่ โอ้มีแบงค์ดอลลาร์มาบอก <laughs> เคยได้ไงติดใจ โอ้แน่นอนแน่นอนสวยมากตัวนี้สวย สวยจัง นี่เราก็ต้องไปอัปเกรดเรื่องราคาอีกทีนะ สวย
ผ้าโอเคนะว่า ผ้าการเย็บโอเคผ้าเนี้ย42 42
เนี่ย
ผู้ชาย มีพุงใหญ่ใหญ่
ขาโก้ ขาสั้น
มันเป็นคาโก้นะเนี่ยแต่ว่าเป็น oversize
กระเป๋าข้างสวยมากนะ แล้ว ตอนนี้มันก็ยับเยินอยู่นะว่ามันอัดเครื่องมาเนาะเดี๋ยวรอให้ผมซักรีดเรียบร้อยนะ เราจะมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ
สวยนะเนี่ย
ฝากติดตามรุ่งด้วยนะครับช่องรุ่งนะครับ ด้วยนะครับ
สวย
รุ่งจะมีอะไรใหม่ๆมาอัปโหลดให้ดูเรื่อยๆนะยี่ห้ออะไรเนี่ย original มันคืออะไรยี่ห้อ Wrangler ล่ะใช่ไหมตามมายังไม่เห็นเลยมองไม่ค่อยเห็น ช่องรุ่งนะครับวันนี้มีกางเกงคาโก้มานำเสนอนะ ดูเอาเด้อครับเพราะรุ่งนะครับก็ไม่ค่อยจะรู้เลย <laughs> ลองเอามาขายดู เข้าฤดูกาลร้อนแล้วอะนะ ก็ต้องเปลี่ยนแนวไป ตามแม่ตามเจ๊เขาเจ๊เขาพาทำอะไรก็ทำ
เอว54
เจ๊เขา สั่งอะไรมาแล้วก็ต้องทำไปนะ นี่อะไรงานอะไรวะเนี่ย แต่งานดีนะ งานดีใช้ได้ถูกใจนะ ถึงแม้ว่าไซส์มันจะใหญ่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
นี่แบรนด์แบบป้ายนั่นเรา
รับรองเลยคนไทยอ่ะไซส์ตัวคนไทยเล็กๆอ่ะไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีแต่คน
ไม่มีเลยเฮ้ยอย่างนี้งานแบรนด์เนี่ย
แบบใหญ่
งานแบรนด์เนี่ยอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ66เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีนึง เหมือนของเหมือนแบบประเทศอเมริกาอะไรเงี้ย
ๆนี่เอว42 น่าจะเป็นเอว40
42ก็คนไทยก็มีเนี่ย
เยอะแยะ
เยอะ ใกล้หมดแล้วโอ้ยัง ประมาณกี่ตัววะเนี่ย100ตัวได้ไหม
ร้อยกว่าตัว น่ะตรงไหน
เกงด็อกเกอร์ขาสั้น 5,600 นะครับ
สี่สี่สี่สองไซส์สี่
5,600 บวกค่าขนส่ง แล้วแต่ขนส่งเขาจะเก็บปลายทาง ลองดูนะครับว่าลูกนี้ ใครจะอยู่หรือใครจะไปนะ แต่ก็ผมก็ทำการบ้านกันมาดีแล้วนะ Wrangler ครับ Wrangler มาแล้วจ้า
เย็น
Wrangler มาแล้ว Wrangler ได้หลายตัว
อืม
เก่งเขาโอเคนะไม่เปื้อนเลยอ่ะนะ โอ้มันต้องอย่างนี้ดิ
สามอัน
เอ๊ะแต่อันนี้มันยังไงมีอะไรมามัดหูมาด้วยนะทุกคน ยังไงเนี่ยฮะ ผมก็ทำนะอยู่ที่เนี่ยผมก็ทำแบบนี้เนี่ยอยู่ที่บ้าน เชือกมัดมา คุณใส่ป่าวะ
อันนี้
แสดงว่ารักจัดนะตัวเนี้ยนะหัวเชือกมัดขนาดนั้นนะเนาะ
เอว38
โอเคงานดีงานสวย
โอ้ใครอยากได้ไซส์ใหญ่ๆมาเด้อ เยอะ
ตัวดูตัวแล้วก่อนมันเบลอเบล่าเลย
อืม นี่เอว42เอว42นี่42 60นี่ อันนี้เอว40
ขายตลาดนัดเนาะอันนี้ขายตลาดนัดตัวละ50 บาท60 บาท2ตัว100ขายง่ายๆเงี้ย <laughs> อย่าไปหาทำอย่างนั้นเลยทุกคน เขาจะด่าเอาเนาะ เรามีเพื่อน ร่วมทำมาอาชีพเดียวกันเยอะเนาะบางคนเขาก็ขาย เราก็ดูบ้านดูช่องเขามั่งเขาขายตัวเท่าไหร่ สมมติเขาขายตัวละ100เงี้ยเราไปขาย90เงี้ยคุณก็ไม่มีเพื่อนละ
ใหม่แล้วเนี่ยดู ไม่ดูข้างในเนี่ยเห็นไหมมันตรงกระเป๋าขาวจั๊วะแบบเอวไม่มีรอยเปื้อนนะ
เออใช่ อืม
ไม่มีใหม่
เอาให้มันมีกำไรกันบ้างเนาะไม่ใช่ว่าขายขาดทุน แล้วเราจะลงทุนมาขายกันทำไมครับ แล้วก็คำนวณไปเนาะ ขายดูตลาดบ้านๆเขามั่งเนาะไม่ใช่เขาขาย100แล้วคุณไปตั้งใกล้เขาคุณไปขาย80เงี้ยเนาะ อันตรายนะเทีย <laughs> เราไม่ทำงานสวยมากนะครับ นะ
ผ้า
ใคร
ผ้า
เพื่อนๆคนไหนอยากจะทดสอบอยากจะลองก็เอา ลองไปหากันเองนะฮะ 6,500 เท่าไหร่ได้ไหม5,400ใช่ไหม 5,400รวมค่าขนส่ง แต่ขนส่งเขาจะจัดมาเนาะ ก็เป็นบางร้านเนี่ยบางร้านก็ถูก บางร้านก็ ราคาสูงหน่อย แต่ก็อยู่ที่คุณภาพป้ายอีกแหละอ่ะงาน เบอร์1เบอร์2เบอร์3เนาะ A B C ก็ว่ากันไป งานสวยๆนะเนี่ยยี่ห้ออะไรต้องไปศึกษาเนี่ยวันนี้คืนนี้คงจะนอนดึกหน่อย
เอว42ด้วย
เนี่ยเกงสวยๆเนี่ยดูดิ โอ้
ไซ
เนี่ยเป่าข้างเนาะชอบตรงนี้เนี่ย
ส์โอเคนะเนี่ย
โอ้ยเป่าข้างเนี่ยดูดิเนี่ย ก็เรียกอะไรสายเดินป่าเนาะเนาะ
ไม่ใส่เลย
เนี่ยเนาะ เนี่ย
เนี่ยไซส์กำลังดีไซส์ต่ำ
ขาสั้นเงี้ย
ขาสั้น
ตั้งแคมป์เงี้ยขาสั้น
เนี่ยไซส์กำลังดีไซส์ผู้ชาย40ผู้ชายไซส์
อ้าวอย่าทะเลาะกันลูกทำไมนะ ยี่ห้ออะไร ต้องไปศึกษาเรื่องเกงอันนี้อีกเนี่ย นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
นะ
ใกล้หมดแล้วครับทุกคนเหลืออีก ไม่กี่ตัวแล้ว ครับ
โอเคนะ
กางเกงคาโก้ขาสั้น
อันนี้ oversize สวยไวเลย
ไม่มีไซส์ฉันเลยอ่ะ โถทั้งชีวิตฉันไม่ได้ใส่คาโก้เลย มีมั้งไหมล่ะไซส์ฉันนะฉันจะได้ใส่บ้างเนี่ย
เนี่ยไซส์ 40
โอ้ หมดเลย เอา Wrangler ครับ Wrangler Wrangler ได้หลายตัว
ดี ดีดี
ยี่ห้ออะไรอ่ะ อ้าวลีครับมีลีมาด้วยนะดูดิ เอาดิเอาดิ งานทุกแบรนด์นะ มาทุกวงการโอ้โหตัวนี้สวยจัดลายทหาร นี่ ลายทหารตัวนี้สวย
40 42เยอะ แบบว่า
สวยมาก
ผู้ชายอะทรงผู้ชายเลยตัวแบบ ตัวเล็ก ผู้ชายตัวเล็กผู้ชายตัวจิ๋ว สีก็จะดี เป็นหัก แรงเลอร์ ไม่ใช่ แวงแล้วเนี่ย อะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย
แรงเลอร์แรงเลอร์ไม่ใช่
ยี่ห้ออะไรอยู่เนี่ย ตัวน้อยจัง ต้องใช้กล้องขยาย โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ไม่มีผ้าเสีย มีขาดตัวเดียว โอเคผ่าน อย่างนี้เรา ลงเรือไปอีกนาน นะครับก็วันนี้นะครับหมดแล้วนะเหลืออีกกี่ตัว2ตัวเอาเร็วๆจะมีอะไรไหม นี่ก็เปิดกระสอบนะฮะ กางเกงคาโก้ขา
ตัวนี้เอว
สั้น งานแบรนด์เยอะวันนี้ สวัสดีโลก
เห็นแล้ว
เกงคาโก้ขาสั้นวันนี้ หมดแล้ว
โปโลโปโล
อ่ะตัวสุดท้ายโปโลฮะลั่นนะอ้าวมาแล้วโปโลไหนดูสิ อ้าวโปโลนะครับ
ตัวสุดท้ายมีตัวเดียว
ท้าย
สวยนะเนี่ย
เหมือนกับแบบว่าเขาจะจัดงานแบรนด์มาให้เยอะๆอยู่นะ โอเคครับสวัสดีครับช่องรุ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเปิดกระสอบนะ
แบรนด์เยอะ
sweater hood นะครับ ขอบพระคุณที่อดทนดูกันมาตั้งนมตั้งนานนะครับฝากช่องรุ่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม